ประกันภัยเนี่ยนะเป็นธุรกิจที่นะต้องยึดมั่นเลยต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างยิ่งธุรกิจอย่างอื่นมีความซื่อสัตย์อย่างเพียวพอประกันภัยต้องเติมว่าอย่างยิ่งเพราะโอกาสที่นะนะลูกค้าจะกองบริษัทก็มีแต่บริษัทดีอยู่แล้วพนักง,งานเคมนะหรือพนักง,งานนะที่จะร่วมกับนะอูเเป็นการประกันรถยนต์นะนะ ร่วมกับลูกค้า,กาโกงบริษัทก็มีเพราะในฐานะที่เราเป็นโบรกเกอร์เนี่ยต้องไม่มีการโกงเกิดขึ้นเราต้องยอมไม่ได้ยุตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับนะนะลูกค้านะซึ่งเป็นลูกค้าเรานะไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนถูกรถชนนะล้ไม่มีประกรันภัยก็สวมรอยว่าลูกค้าเรามีประกรันภัยก็ทําทเป็นว่ารถคู่ค้าไปชนเขาเองอาจจะขาหากักลรถเสียหาย พื่อหวังเกมนั่นคือทุจริตในฐานะที่เราเป็นโบกเกอร์เราอยอมลูกค้าเพทน,นี้ไม่ได้เพราะนั้นลูกค้าปเพน,นี้เนี่ยแค่เราฟังเราก็ไม่ควรเห้เขามันเป็นเป็นเป็นลูกค้าเราละแน่ดีต่างๆเนี่ยนะซึ่งไปขายประกันภัยผมก็เจอกับตัวเองนะไปขายประกันภัยขายประเภทหนึ่งอะลูกค้าบอกว่าฉันซื้อก็ได้แต่มีเงื่อนไขนะปลายปีฉันต้องขอพ่นสีทั้งคันเหมือะนั้นถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ซื้อ เอาก็เราเผยเสียงว่าไม่ไม่ได้ครับไปปีคุณพ่นสีเพื่ออะไรอ่ะสีคุณสีดสีคุณเสื่อมเหรอประกันภัยเราจะซ่อมให้คุณหรือพ่นสีให้คุณก็ต่อเมื่อคุณเกิเดเหตุนั้นเองนะถ้าคุณจะพ่นสีโดยที่ไม่เกิเดเหตุเราทําไม่ได้ครับเราเก็บเบี้ยคุณปีหนึ่งสมมุติว่าหมื่นหน้าพ่นสีทั้งคันประมาณสองสามหมื่นอ่ะนั่นคือขาดทุนแล้วแหละนะนั่นคือการทุจริตละเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ทาไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเพราะฉะนั้นหลักการของมันนะอ่ะ เราเป็นผู้เอาประกันภัยบางครั้งเราไม่รู้เงื่อนไขต้องถามโบเกอร์มาไม่งั้นคุณอาจจะถูกเพื่อนหลอกหรือเพื่อนหวังดีหรือคุณหวังดียกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วอันตรายมากๆเลยคุณอาจจะติดคุกกระดาคุณนอนอยู่ที่บ้านดีๆเพื่อนคุณขับรถชนคนตายแล้วเพื่อนคุณไม่มีแบบผีเพื่อนคุณก็คิดว่าประกันไม่คุ้มรองละก็เลยมาขอร้องคุณ คุณนอนอยู่ที่บ้านอ่ะขอร้องคุณว่าคุณมีแบบขี่ชื่อแบบขี่ไปสวมรอนได้ไหมคุณก็อยากจะช่วยเพื่อนโดยเอาแบบขี่สมอ้างว่าเป็นคนขับไปกับเพื่อนคุณปรากฏว่าติดคุกทั้งสองคนทั้งเพื่อนคุณด้วยคุณด้วยก็อะไรแจ้งความเท็จไงเพราะฉะนถ้าคุณปึดสาวโบกอร์โบก็จะบอกว่าไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นการนี้ไม่มีแบบขีนะคุณชนคนตายชนกะบประชาราบริษัทประกันไปต้องรับผิดชอบไปอยู่แล้ว เพียงแต่ลดคุณไม่สอบนั่นเองอเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณหวังว่าจะทุจริตไงแต่คุณไม่รู้เงินเงื่อนไขอะ่ะมันยังมีอีกเยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ถ้าเราเห็นว่าลูกค้าโกงต้องไม่เอายอมตัดใจลูกค้าเรื่องนี้ต้องไม่รับถ้าพนักงานบริษัทโกงต้องเล่นงานเขาเพราะไม่งั้นวงการน,นี้ก็จะเสื่อมเสียบริษัทก็จะขาดทุนลูกค้าดีๆก็จะหายไปเพราะฉะนั้นอาชีพประกันภัย เป็นอาชีพที่สุดยอดเลยนะธุรกิจท,กทุกธุรกิจแค่บอกว่ามีความซื่อสัตย์แต่ประกันไปต้องเติมพ่วคคาว่าอย่างยิ่งมีความซื่อสัตย์สุดยิ่งยิ่งอันนี้ขอ,อยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์องค์กรก็เสียหายโวสถ์ก็ขาดทุนลูกค้าก็นะคนดีก็จะอยู่ยากคนไม่ดีก็จะเต็มบ้านเต็มเมืองในทานะทีจะอยู่อาชีพนี้ต้องรอดไม่ได้นะลูกค้าไม่ดีตัดเอาไปเลยอย่าสนใจไม่เป็นลูกค้าเรา เอาใจลูกค้าดีๆเพราะน,นั้นเรามีสิทธิ์เลือกเราก็ต้องเลือกลูกค้าดีๆถ้าเกิดอุบัติเหตุบริษัทต,ต้องขับทุนเพราะนี่อุบัติเหตุไม่ว่ากันแต่ไม่ใช่เกิดจากการโกงนะเราเลบาไม่ได้จะขับทุนแม้แต่บาทหนึ่งถ้าเกิดมีการโกงเราไม่ได้เพราะนะน,นั้นช่วยๆกันดูนะนะคนไหนไม่ดีตัดไปเลยอย่าสนใจมีค่าคอมเยอะก็ไม่เอานะกินอมน้อยหน่อยแล้วลูกค้าซื้อสับเวยพอใจละโอเคครับสวัสดีครับ